ถ้าใครตามเพจเราอยู่นะคะ เพจของคูก้าจะรู้ว่าเมื่อคืนมุกแอบไปดูงานฟาร์มไส้เดือนมาแล้วพอดีพี่ที่เขาเป็น คนสอนเรื่องตัวทำมูลไส้เดือนนะคะเขาแบ่งมาให้มุกกะละมังหนึ่ง นะคะวันนี้ก็เลยเป็นขั้นตอนของการตรวจนับจำนวนประชากรนิดนึงว่าในกะละมังเนี้ยมันมี ตัวไส้เดือนอยู่เยอะแค่ไหนนะคะอันนี้ไม่ได้ถามเลยว่าเป็นพันธุ์อะไรคือเราแบบ แค่ มูลไส้เดือนมันขาดแล้วก็อยากไปขอดูว่าแบบเราจะเลี้ยงเองได้ไหมนะคะก็ต่อไปถ้าได้ขยับขยายก็อาจจะเป็น product ใหม่ของบ้านเรานะคะก็คือทำมูลไส้เดือนขายนะคะเบื้องต้นก็คือจะเป็นการตรวจนับจำนวนประชากรกันวันนี้ว่า จะได้มากน้อยแค่ไหนจากกะละมังนี้ที่พี่ยุทธแบ่งมาให้นะคะขอบคุณเฮียยุทธกับ คุณครูนุ่นนะคะที่แบ่งมาให้เรานะคะ เดี๋ยวเราไปนับกันคือด้วยความที่แบบ เราไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนาะคือเรากะว่าเมื่อวานเราแค่ไปดูงานเฉยๆแล้วเราจะแบบลองมาหาสายพันธุ์มาศึกษาเพิ่มเติมปรากฏเฮียยุทธให้เรามาเลยกำมังนึงนะคะเราก็เลยต้อง เอามาเช็คจำนวนกันนะคะก็ ด้วยความที่ไม่มีอุปกรณ์นั่นแหละก็คือคงต้องมาคีบเอาแบบนี้นะคะเดี๋ยวคงต้องแบบ แยกตัวแล้วก็คีบนับเอานะคะก็คือเดี๋ยวจะแยกตัวออกมาจากตัวไอ้นี่ก่อนจากกระมังก่อนเพื่อที่จะดูว่าในกระมังเมื่อกี้เขามีจำนวน น้องเดือนของเราอยู่เยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ ถ้าได้ แบบในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะก็เดี๋ยวอาจจะแบ่งไปลงในกระมังอื่นนะคะก็คืออาจจะ เพิ่มตัวชั้นเข้าไปอีกนะคะขยับขยายกันไปเนาะ เรามาลองดูกันว่าในนี้มันจะมีเยอะหรือเปล่า น้องเขามุดนะคะมุดหนีแสง เราแค่ช้อนเขาขึ้นมานะ เห็นไหมเนี่ย เราแค่ช้อนเขาขึ้นมา เสียงนกดังนิดนึงนะคะตอนนี้ บ้านเราจะเป็นสวนสัตว์อยู่แล้ว นี่นะคะ จริงๆมันจะมีพวกตัวเล็กๆด้วยนะที่แบบมันจะคีบยากมากเลยเดี๋ยวมุกต้องไปลองดูว่าแบบเขาเรียกอะไรเขาเก็บ มูลไส้เดือนกันยังไงนะคะเพราะว่าฟาร์มที่มุกเคยสั่งอยู่อ่ะเขา ร่อนมาละเอียดมากเลยคือแบบไม่มีตัวเล็กตัวน้อยปนมาเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปลองศึกษาเรื่องอุปกรณ์เพิ่มเติมเฮ้ย นี่ ขออภัยสำหรับคนที่กลัวไส้เดือนในคลิปนี้นะคะสกิปได้เลยนะ โอเค หลังจากผ่านไปประมาณ 2 <laughs> ชั่วโมงนะคะ อันนี้คือไม่ได้คัดมาทั้งหมดนะ เป็นเฉพาะแบบ เขาเรียกอะไร ตัวโตๆที่พอจะคีบได้ง่ายๆนะคะ อยู่ในนี้ ได้น้ำหนักมาทั้งหมด 151 กรัมเนาะ ก็เท่าไหร่วะ ขีดครึ่งนะคะ
ห้า ร้อยห้า 153ครับ
เอา 153 หรอ
เออ
เราจะขัดทำไมเนี่ย ก็บอกว่าถ่ายวิดีโอ
ก็มึงผิดอ่ะ
ก็ผิดไป2กรัมเอง อันนี้คือสถานการณ์ปกติของบ้านเรานะคะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า จากไอ้กระบะเมื่อกี้เนาะ มันได้ มาเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็น เอื้อสำหรับใครที่ไม่ชอบ ไส้เดือนนะคะ แนะนำให้สกิปไปเลยนะคะ บอกเลยว่าเราก็ขนลุก จริงๆเราตั้งใจจะเทใส่มือแต่เราทำใจไม่ได้จริงๆ
กูไม่มี
เหี้ย อันนี้คือเสียงคนกลัวไส้เดือนนะ จริงๆเรากลัวไส้เดือนจริง นี่นะคะ คือไส้เดือนทั้งหมดที่เราได้มาเนาะ
ตัวใหญ่
ใช่ใช่ อันนี้ตัวใหญ่ น้องแยกกันหน่อยดิลูก
เนี่ย กลืนไม่ลงเลย
<laughs> สำหรับใครที่กลัวไส้เดือนนะคะ เราเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ใส่ลงไปนะคะ จริงๆมันต้องใส่ bedding ใหม่ แต่ว่าเราด้วยความที่เราบอกว่าเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยเนาะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหา ขี้วัวนะคะ มา เหมือนว่าจะต้องแช่น้ำทิ้งไว้ ฝนตกเหรอ ฝนตกเฉยเลย มาแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ล้าง แล้วก็เอามาทำเป็น bedding หรือว่ามาเป็นบ้านให้น้องๆนะคะ จริงๆพวกนี้มันเป็นแบบ เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนหมดแล้วนะ แต่ว่า น้องยังไม่มีบ้านใหม่ก็เลยให้น้องอยู่บ้านเก่าไปก่อน นะคะ โอเคนะ ประมาณนี้ น้องไม่ต้องรักกันขนาดนั้นก็ได้ลูก อ่ะ แบ่งแยกดินแดนหน่อยเร็ว ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือสาเหตุที่ใช้ส้อมจริงๆ เพราะว่าเรากลัว จริงๆเราเป็นคนกลัวไส้เดือนมาก แต่ว่า อ่ะ ลองดูกันสักตั้งหนึ่งละกันนะคะ เราคิดว่ามันเป็นลอดช่องนะทุกคน ถ้าใจเราคิดว่ามันเป็นลอดช่องมันก็คือลอดช่องนะคะ ประมาณนี้ยุบยับไปไหวนะคะ อันนี้ก็คือขีดครึ่งนะ เผื่อใครที่แบบอยากลองทำ ปุ๋ยมูลไส้เดือนเอาไว้ใช้เองที่บ้านอะไรเงี้ย ก็กระบะเดียวก็น่าจะวนใช้ได้เยอะละนะคะ แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจทำก็รอเราสักประมาณ 3-4 เดือนก็ได้นะ เดี๋ยวเราน่าจะเริ่มมีแบ่ง เริ่มจะน่าจะมีเก็บเกี่ยวได้ละ โอเคนะคะ ก็จะเป็น ฟิลประมาณนี้ เฮียก้อนใหญ่มาก เฮีย ขนลุกอะ โหมันเยอะจริงอะ คือตอนแรกเรานึกว่ามันน้อยเว้ยตอนที่แบบมันอยู่ในกระบะแล้วแบบเราไอ้นี่มาแต่พอเราแบบ เอามันออกมาแต่มันก็ พอเริ่มจับไปเรื่อยๆมันก็สนุกดีนะเหมือนจับสาหร่าย เนี่ยค่ะ ขนลุกไปหมด โอเคนะคะเดี๋ยวไว้สนิทกับเขาเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวอาจจะมาสอนวิธีการ ทำมูลไส้เดือนไว้ใช้เองที่บ้านเนาะ อย่างที่บอกก็คือในตัวดินของมุกอะค่ะมันผสมมูลไส้เดือนอยู่แล้วแหละแต่ว่า ปกติแล้วเราก็จะเติมกันได้ทุกประมาณ6 เดือนสักครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเติมเป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนไปเติมตัวเพอร์ไลท์ลงไปเพราะเพอร์ไลท์มันมักจะยุบหลังที่ใช้ไปประมาณ 3-6 เดือนอะเนาะแล้วก็ อีกอันนึงที่ อ้าวลืมละมัวแต่เล่นไส้เดือนนะคะก็คืออ่ะประมาณนี้ก่อนละกันแล้วก็ ยังไงใครสงสัยอะไรยังไงก็ทักเข้ามานะคะดินยังมีขายอยู่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้โฆษณาเพราะว่ายุ่งมากส่วนมากก็จะเป็นเจ้าประจำทักมาสั่งทีละ5 โล 10 โลซึ่งแบบในแต่ละล็อตมันก็หมดพอดีอะไรอย่างเงี้ยในแต่ละรอบสัปดาห์อะไรเงี้ยมุกก็เลยไม่ได้โฆษณาแต่ว่าจริงๆถ้าแบบมีแบบจำเป็นต้องใช้อะไรเงี้ยก็ทักมาจองได้นะ โอเค อย่างที่บอกไว้เราสนิทกับน้องเขาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะ มาสอนวิธีทำ มูลไส้เดือนใช้ที่บ้านกันนะจ๊ะ ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย